สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้วันที่ 16 เมษายน 2566 นะคะ เราพาเพื่อนๆ FC มาชมตลาดสดสุรินทร์นะคะ หลังเทศกาลสงกรานต์นะคะ ช่วงสงกรานต์เราเข้ามาก็จะเงียบนะคะ ไม่ได้มาถ่ายทำให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ หลงหลังวันสงกรานต์นะคะเพื่อน FC เราก็มาเก็บบรรยากาศที่ตลาดสุรินทร์นะคะตลาดสดสุรินทร์ให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะคะ วันนี้เราก็มารอบเย็นนะคะ เรามาซื้อผักนะคะเพื่อน เราซื้อซี่โครงหมูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินหาผักหาฟักนะคะเพื่อน เดินหาผักกันนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในตลาดกันนะคะ ช่วงนี้ก็ประมาณ 17 นาฬิกากว่าๆ นะคะ 17 นาฬิกาเศษๆนะคะ ก็จะ ดูเหมือนว่าคน หลังช่วงสงกรานต์ก็จะเยอะกว่านะคะ เยอะกว่าตอนช่วงสงกรานต์ก็คุณจะไปเล่นน้ำกันหมดนะคะ บรรยากาศตลาดนะคะนี่ตลาดเย็นนะคะ ตลาดช่วงเย็น คนเยอะอยู่นะคะเพื่อน วันนี้ก็วันที่ 16 นะคะ ก็เพิ่งจะ ผ่านสงกรานต์มาหมาดๆนะคะ เมื่อวานนะคะ เดินหาผักกันนะคะ เราไปหาฟักนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นกลุ่มร้านขายผักส่งนะคะ เดี๋ยวเรามาหาฟักนะคะ สวัสดีครับ ฟักลูกเท่าไหร่ครับผม
โล 20จ้า
20จ้า
20 ลูกหนึ่งก็พอมั้ง เดี๋ยวเราดูฟักนะคะเพื่อนๆ
จ้า
โล20ซื้อฟักไปต้มจืดนะเพื่อน
อันนี้20 บาทครับ
20 บาทนะคะ
ของเมื่อกี้ได้ไหมครับ
เอา เดี๋ยวพี่ดูตังก่อน กำเท่าไหร่คะผักชี
มันละ 10 บาทครับ แบบรวมก็มีนะครับ หอมผักชียี่หร่าชอบเลย
ผักชีอีหร่า
จ้ะ
ข้าวฟักค่ะ
ได้เดี๋ยวเนาะครับ
ซื้อฟักนะคะเพื่อนอยากได้รากผักชีแต่ว่ามัน
มาเลยจ้าดูก่อนได้เลือกได้ครับ
เยอะไปนะคะเพื่อน FC เดี๋ยวเราไปเดินต่อนะคะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาใหม่
เอาเลยจ้า
เรามาชมบรรยากาศ คนก็เยอะอยู่นะคะเพื่อน นี่ก็ มาซื้อกับข้าวกัน ซื้อฟักไปต้มจืดจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวไปซื้อ ผักชี ร้านยายอยู่ใกล้ๆบ้าน สักกำละ5 บาทนะคะ ก็คงจะพอแกงนะคะเพื่อน นี่ก็จะมีเสื้อผ้ามีอาหาร ตรงนี้นะคะ ชุดชั้นใน ตลาดสุรินทร์นี่ขายทุกอย่างนะคะเพื่อน นี่ก็จะเป็นพวกกลุ่มผักอยู่ฝั่งนี้นะคะ อาจจะยังไม่คึกคืนเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนหลงหลังสงกรานต์นะคะก็เลยจะเงียบๆหน่อย เราไปมาตลาดหนึ่งแล้วค่ะตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินจะเงียบมากนะคะเรา ไม่ได้เก็บบรรยากาศตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินมาให้ชมก็เลยมาตลาดสุรินทร์เลยนะคะเพื่อน ก็หากับข้าว เอาไว้ วันไหนคึกคักคึกคักด้วยเราจะไปถ่ายทำนะคะบรรยากาศให้ชมกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ควันหลงหลังสงกรานต์ก็จะประมาณนี้นะคะล้อมแหลมนะคะไปตลาดไหนก็ล้อมแหลมนะคะ อันนี้อาศัยว่าเรามาซื้อกับข้าวแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะ กินกันเยอะนะคะก็เที่ยวกันเยอะนะคะสงกรานต์ก็จะประมาณนั้น เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะเป็น ก็ตลาดหลังกับควันหลงหลังสงกรานต์ก็จะประมาณนี้นะคะเพราะว่า อะไรก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็มีผักลายนะคะเพื่อน มีมะม่วง อะไรคะ สวยจังเลยมะม่วงอะไรคะ เหรอมะม่วงเปรี้ยวเหรอคะ ลูกเบ้อเร่อเลยนะคะเพื่อน แล้วแกขายแพ็คละ20 บาท ผลไม้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผลไม้เป็นพริกนะคะ มีพวกไก่หลายอย่างเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อแมทดีกว่า ฝั่งนี้แมท ราคาถูกในตลาด25เองนะคะ แต่ตลาดนัด30 บาท35นะ เราจะหาถั่ว ถั่วนี่กำเท่าไหร่นะคะ
10 20 40จ้ะใหญ่50
เดี๋ยวดูก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นปลาทูนะคะเพื่อนๆ ไปนะคะเราซื้อกระดูกหมูแล้วเราก็ซื้อฟักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกนะคะบรรยากาศข้างนอก เดินตลาดนะคะเพื่อนๆก็จะมี
รู้จักมีแต่แจ็คนะมัน
ผักหวานนะคะ
นี่ไอ้น้อยก็ ย้ายมาอยู่บ้านกันเพิ่นอยู่แบบบาย
อันนี้ก็จะเป็นผักหวานกล้วยเบลอเลยนะคะ
ไม่ทำไม่ดีไม่อะไรกัน
อันนี้ก็คือบริเวณตลาดนะคะ โอ้ซื้อแล้วมาเห็นฟักตรงนี้ลูกน่ารักมากเลยเพื่อน ดูสิคะ เนี่ยเป็นฟักจุ่มจิ๋มด้วย ขายยังไง ลูกน่ารักมากเลย ฟักแฟง ฟักแฟงนะคะเพื่อนๆ ก็พามาเดินตลาดสุรินทร์นะคะยามเย็นๆนะคะ ก็ลงหลังวันสงกรานต์นะคะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมี ซื้ออาหารสำเร็จรูปนะคะบางคนก็ เริ่มไปทำเพราะว่าอาหารสำเร็จรูปก็ไม่แพงนะคะถุงละ30 35ก็มีนะคะเพื่อนๆที ค่ะ เดินหาผัก มีผักอะไรบ้าง เข้าไปแล้วนะคะเพราะว่า ของก็มีน้อยนะคะวันนี้ ยายขึ้นช่ายเท่าไหร่นะ เอาขึ้นช่ายให้หนู10 บาทด้วย ขึ้นช่ายนะคะ พี่แกว่าขึ้นช่าย10 บาทนะคะเพื่อนเอาไปใส่ต้มจืด ผักชีไม่มี5 บาทเนาะ
ไม่มีกิโลละ100 บาท
เอาไม่เอาดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไปเอา5 บาทบ้านยาย ไปขึ้นช่ายค่ะเพื่อนๆ ได้แล้วนะคะ ได้ขึ้นช่ายแล้ว ก็ไปใส่ต้มจืดนะคะเพื่อนๆ FC เอาเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยววางก่อนนะแป๊บนึง ค่ะวันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็พาเพื่อนๆมาเดินตลาดนะคะ ตลาดสุรินทร์นะคะ ตลาดเย็นนะคะ ก็เดินเลือกซื้อกับข้าวก็ได้ทุกอย่างแล้วนะคะเพื่อนก็ได้ฟักได้ ใบขึ้นช่ายนะคะ ก็จะเอาไปต้มจืดนะคะเพื่อน FC ก็เราก็หวังอย่างยิ่งว่านะคะเพื่อน FC ที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์นะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะ ให้กำลังใจช่องของเราตลอดไปนะคะ เข้ามาชมคลิปของเรา ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ